ตอนนี้นะคะ หัวใจของเราจะชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยนะคะ ท้องฟ้าสดใสอีกครั้งโอ๊ยอ่ะต้อนรับเลยละกันนะคะฟอสบุ๊คจิมมี่ซีเจมีไนน์โฟร์ท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หกหนุ่มสามคู่
ครับ
จาก Love Out Loud อ่ากับคอนเสิร์ตครั้งนี้บอกเลยว่าครั้งที่แล้วหกหนุ่มก่อนหน้านี้มาแล้ว
ถูกต้องครับ อ่
ครับ
คราวนี้มาอีกอีกหกหนุ่ม
า
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมเขาเตรียมความพิเศษไว้เยอะแยะเลย ตอนนั้นเขามาชวนให้ซื้อบัตร ซึ่งตอนนี้บัตรโซเอาแล้วเหรอลูกเหรอ
ใช่
จริงครับจริง
ใช่ครับ
สองรอบ
จริง ใช่
สองรอบ
คือวัน
ครับ
ครับ
แรกเปิดปุ๊บหมดปั๊บ
อืมใช่ครับ
โหก็คุ้มอ่ะ
แต่ว่ายังแต่ว่า
สิบเอ็ดคู่อ่ะเออเออ
ยังมีแบบ live streaming ครับ คือแบบว่าดูออนไลน์ครับผม
อ๋
อ่
สามารถ
อ
อ่าซื้อกันได้ครับที่ไทย
า
เก่งมากเก่งมาก
ทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ซึ่งจริง ๆ อ่ะ ดูออนไลน์ก็จะเหมือนเราได้ดูแบบดูใกล้ ๆ เลยป่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ถูกไหมเอ
ใช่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 
ออย่างนี้ อ้าว แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเอ่อ Love Out Loud ขอเมาส์มอยเรื่องชีวิตส่วนตัวของแต่ละคนก่อนอ่า
ได้เลย
โฟร์ทก่อนเลย
ครับผม
ไปเที่ยวมาดูไบ
โป๊ดูกลัวๆนะ
โอ๊ยก่อนละ
เออ
โป๊แบบเฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
คนแรกด้วยสิ
เก่งคือปกติไม่ได้ออกรายการแบบสดแบบนี้บ่อยใช่
เออเออเออ
ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงครับ
คิดจะคิดจะว่าพี่เป็นแม่เลย
นะ
แกล้งพี่เหมือนแม่เลย
เฮ้ยไม่โหสวยเป็นพี่สาว
ฮะ
เอ้ย คุมแล้วหน้าม้า
เฮ้ย ตัดมาไม่ผิดหวังเว้ยเออแล้วโฟร์ทชอบแกล้งคุณแม่
ครับผม
เห็นว่าไปเที่ยวดูไบกันแกล้งจนเป็นมีมเลยเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับ อ๋อแกใช่ครับก็จะชอบแกล้งแซวเล่นกับแม่แหละก็ด้วยต้องต้องต้องบอกก่อนว่าเออ
อ่า ลูกอะ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เอาผ้าเอาผ้าไปคลุมพ่อแม่เลย
อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเอออันนี้คือผมสามารถเล่นแบบแม่แบบนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ทรีตเป็นเพื่อนนะครับ
ในการรับชม ไม่ ถูกต้องเดี๋ยวนี้เราต้องเลี้ยงลูกเป็นแบบเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ ใช่
ถูกป่ะ เราอย่าไม่มีระยะห่างไม่ได้
อันนี้อันนี้เพื่อนเหรอ
ลูกพี่นุ้ยนี่แบบนี้ไหมครับ
ก็อย่างนี้แหละ
แบบนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้เลย ลูกพี่ก็แบบนี้เลย
เออ
เออใช่รู้สึกว่าทำเออทำให้เราแบบว่าคลายบรรยากาศที่มันตึงเครียดอะไรเงี้ยเวลาเราจะปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่า
เอออ๋อ
กล้าพูดเนาะ
สบายใจในการปรึกษาครับใช่ครับ
อืม
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าคุณแม่ก็คือเลี้ยงเราแบบเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
ใช่ทริปนี้ก็คือแบบพาแม่ไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย
อยู่แล้ว อ่
ครับ
เออเพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะล็อกคิวไว้ทำงานครับ
า ใช่ไหมทำงานเยอะไง
แต่ว่าเขาคืนคืนคิวมาเลยก็เลยเลยว่างครับประมาณสี่วันอะไรเงี้ยก็เลยเออไปดูไบดีกว่า
เล่นคอนเทนต์ตบกันนี่ตบมือครับ
เออเออนี่เป็นยังไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ใช่นี่นี่อันนี้คือบทใช้วิจารณญาณในการรับชม
พยานในการ
คืออันนี้คือการแสดงใช่คือ
มันคือการแสดง
เล่นกันเล่นกัน
การแสดงเล่นกัน
แล้วคือคือคุณแม่กับโฟร์ทก็คือสนิทกันอย่างนี้อยู่แล้ว
สนิทมากครับสนิทมากครับ
ใช่ไหมเออ
ใช่ครับแม่เป็นอ่าฝากแม่ด้วยนะครับผมเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน
ทำไมอ่ะ
TikTok ครับ
เหรอ
ใช่คือโอ้ยคน follow
ฝากผลงานเลยติดตามที่ไหนที่ไหน
อ่า TikTok มัมโฟร์สี่ใช่ครับผมสามารถไปติดตามได้แม่ผม
มัมโฟร์ทสี่
ที่ที่ไลฟ์นั่นไลฟ์ช่องแม่เหรอคะ
ใช่ใช่ครับแม่ผมไลฟ์ครับอ่าถ้าสมมติว่าใครว่างๆ
เออ
แม่ผมไลฟ์ทีประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
เลิศอ่ะ
ต้องว่างแล้วแหละเพราะแม่สี่ห้าชั่วโมง
ใช่ครับ ใช่
ถ้าใครอยากเห็นโฟร์ทอีกมุมหนึ่งอะ
อ่ะ
ใช่
ไปดูไลฟ์
ไปติดตามได้
แม่ได้ครับผมได้ใช่
แม่ เออ มาถึงเจมีไนน์บ้าง
ครับครับ
ตีกอล์ฟอ่ะ
ครับผม
ลูกอ่ะช่วงเนี้ย เราจะเป็นโปรไหม
ใช่
turn pro หรือยังไงครับ
โอ้ยไม่เก่งขนาดนั้น
มันมายังไงฮะที่แบบชอบตอนนี้กีฬานี้
ทำไมเออทำไมอยู่ดีมาตีกอล์ฟ
คือคือเออมันจะเป็นช่วงที่ผมเจ็บข้อเท้าครับ แล้วก็เล่นเล่นกีฬาอื่นไม่ค่อยได้ แบบพวกเตะบอลนู่นนี่อะไรไม่ค่อยได้ก็เลยก็เลยหันมาเล่นกอล์ฟเพราะว่าไม่ค่อยใช้ข้อเท้าเท่าไหร่
อ่า
แล้วก็สบายดีครับไม่เหนื่อย
อืม
ใช่
มันก็ต้องเดินนะ
รถกอล์ฟครับ
ไม่เดินเลยเหรอ
ก็ตีตีหวดหวดๆไปอะไรอย่างเงี้ยแบบมาดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็รู้สึกเออ hap happy ครับ
จะเรียนไปถึง turn pro เลยไหม
ตอนนี้ผมยังไม่มีโปรเลยครับ เล่นเล่นเอง
เล่นเองสนุกสนุก
ฮะ
เล่นเองเล่นใช่ใช่ใช่เล่นเองครับ
เนาะ
เอ้ยอย่างนี้ต้องมีโปรเขาคอยจับแล้วจะวงสวิงจะได้
พี่หนุ่ยเป็นโปรให้ผมได้ไหมครับ
สวย
เฮ้ย เอาแล้วน้องชวน ตีกอล์ฟเป็นเปล่า
ทุกคนเป็นพยานนะคะ
คืออย่างนี้ที่ถามมาทั้งหมดก็คือรอประโยคนี้
ก็ตอนนี้เล่นไม่เป็นแต่จะเล่นเป็นพรุ่งนี้เลย
เดี๋ยวไปฝึกเลย
พรุ่งนี้เล่นไปเลย เดี๋ยวโอ๊ย
โฟร์ทขำ
ทำไมมันสั่นเลย
มันตึงไงลูก
อ๋อมาตึง
มันตึง
ครับผม
ครับผม
เออแล้วอ่ะเผื่อใครอยากจะสมัครเป็นโปรสอน
ใช่ใช่ก็ก็ก็ไหนกล้องไหนนี่อ่าสวัสดีครับโปรครับ
นะเจมีไนน์
สอนผมได้นะครับผม
เออ จะได้ turn pro แบบว่าเป็นนักแข่งเราจะได้ตามเชียร์ด้วยไง
ครับผมครับผม
นะเอามาถึงจิมมี่ซีเพิ่งกลับจาก fan meet ที่ฮ่องกงมาไปสองรอบแล้วเป็นไงบ้าง
ครับแฟนๆก็ตอบรับอบอุ่นดีครับ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเราแบบคุ้นชินที่นั่นด้วย คือเราไปทำบุญทำบุญที่นู่น แล้วก็ไปแบบเขาเรียกอะไรเจ็บผมมาอยากไปดิสนีย์
ได้ไปยืมตังได้ไปยืมตังเจ้าแม่กวนอิมมาหรือยังลูก
ครับ
โอ้ต้องไปไหว้ต้องไปไหว้หนูหนูไปไหว้แล้วแม่หนูไปไหว้แล้ว
หนูไม่ไหวแล้วแม่
ไหว้แล้วแม่
หนูแค่ไปไหว้เหรอลูกหนูต้องไปต่อแถวยืมตังเจ้าแม่กวนอิมด้วยลูก
ไปไหว้แล้ว เหรอ
เฮ้ย มีเทคนิค
โต แม่มีวันไหนมั่งแนะนำ
ก็ผมทำมาหนู
อ๋อเหรอ
ที่หนูไปเอออยู่ในตัวเมือง
อ่า
เอาเป็นเคสเหรอครับ
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าพี่ชายรอบหน้า
นี่ นี่ พี่ชายพี่ชายจะไปด้วยไหม
พี่ชาย
อะไรนะครับ ไปได้ครับฮ่องกงอยู่ใกล้แค่นี้
เออแล้วบรรยากาศเป็นยังไงการต้อนรับเห็นบอกว่าสาวจีนนี่คือแบบว่าชื่นชอบคู่เราเหมือนกัน
ครับแฟนๆก็น่ารักเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเหมือนเดิม
อ่าฮะ อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมเผื่อมีคนเอาไปแปล
我爱你
นี่ไม่ต้องแปลเลย
จบ
เป็นไงล่ะ
เจมีไนน์โฟร์ทก็พูดได้
เออวอไอ้นี่ นี่ไอ้วอมานี่
ชื่อชื่อป้าเหลอมา
นี่นี่นี่ห่าวนี่ห่าวเชี่ยเชี่ย
เหมือนเขาขิงกันตอนนี้ เออ
เออเอาถึงฟอสบุ๊ค
ครับ
ฟอสบุ๊คตอนนี้มีมีซีรีส์กำลัง on air อยู่หุ้ยติด
ซีรีส์
ครับผม
เท็น เอ็กซ์ แบบทุก อี พี เลยอะเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจครับดีใจ ตอนนี้ก็ อี พี สิบเก้าแล้วเมื่อวาน
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
สายรหัสเทวดา
ใช่
มีอะไรให้เราติดตามไหมแบบ spoil ไหม อี พีต่อไป
เอ่อ อี พี คือช่วงนี้จะเป็น part ของจูเนียร์กับมาร์คครับ
ค่ะ
ใช่เขาบอกมาว่า อี พี หน้าน่ารักมาก ๆ ครับ
อ่า
อุ๊ย
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
หรออ่าแต่
อยากให้ทุกคนรอชมครับใช่ฮะ
อยากให้ทุกคนรอชมแต่กับมหกรรม
ใช่
Fan Festival Love Out Loud ล่ะแต่ละคู่เตรียมโชว์พิเศษอะไรมาให้แฟนๆบ้าง
เราไล่กลับมาไหมเราไล่กลับมา
เออเออ
เอออะ
อ่ะ
เออเอออ่ะ
ฟอสหน่อยฟอสหน่อยอ่ะ
ฟอสบุ๊คก่อนลูกฟอสฟอส
ครับผม
เตรียมอะไรไว้ลูก
ตอนนี้อะครับ
คุยคุยเรื่องเพลงกันไว้
ครับ
เออออกเป็น
ใช่ครับ
ใช่
แนวไหนแนวไหน
เอ่อเดี๋ยวบุ๊กน่าจะน่าจะเป็นครั้งแรกในคอนเสิร์ตที่เห็นบุ๊กเล่นเครื่องดนตรี
เฮ้ย
อืมจับจับ
อาจจะเป็นแบบเป่าเป่าขลุ่ย
อ่า
หรอ
ฟอสอะฟอสอะไรตี
เฮ้ย
เดี๋ยวผมผมกลายเป็น
นี่ ระนาด
ผมเป็นงู
ไม่ใช่เมียงูนะ
ไอ้โง่
แล้วขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ขึ้นมาจากไข่
โอ้น่าไม่เหมือนเจมีไนน์นะเจมีไนน์เตรียมตีลังกากลางอากาศนะ
ครับ
ฮะ
เออตีไปเลย
เออต้องติดตามอ่ะฟอสบุ๊คเตรียมไว้แล้วเป็นยังไงคะ
ไปเลยสามตลบนะครับ
ครับ
จิมมี่จิมมี่ซีเป็นไง
ตอนนี้พวกผมก็คุยกันเรื่องเพลง
จิมมี่เตรียมอะไรไหมลูก ครับ
โดยคร่าวๆอยู่ เพราะว่าตอนนี้ตอ่นนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องโฟกัสคือเอ่อเรื่องทำนายไทยทัพครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีซีรีส์เรื่องใหม่
ใช ใช่
ก่อนใช่
ด้วยแต่ว่ารับรองแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สำหรับไปดูทั้งในตัว fan meet เองแล้วก็ตัว live streaming ด้วย
ใช่ครับผม
ถูกไหม อ่ะรุ่นพี่ของเรา
ครับผม รุ่นพี่ไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องสุดครับ คืออ่าถ้าเป็นโชว์ของพวกเราด้วยความที่อ่าอายุรวมกันสุทธิน้อยที่สุดนะครับผมในนี้ใช่เราจะอ่าโชว์ความสด
เราจะโชว์ความเด็ก
สดใหม่สดใหม่ของอายุของเราอ่าเรามีแรงในการทำในกิจกรรมต่างๆใช่ไหม
เฮ้ย โฟร์ททำไมเหมือนเจมีไนน์ไม่ได้คุยกับโฟร์ทเลย
จะทำอะไรอีกกับเพื่อน
ไม่
ครั้งที่แล้วก็โหนเชือกไปแล้ว
ใช่รู้สึกว่าเออเรามีอะไรที่มัน extreme กว่านี้อยากให้ทุกคนเออรอติดตามเลยครับ
จ้ะ โอเคสำหรับ live stream เนี่ยจะไปจับจองดู live stream ได้อะไรทางไหนอะคะ
ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยครับผม
อ่า
อือฮึ
ก็ตอนนี้จริงๆ บัตรเอ่อที่จะไปดูที่ Impact นี้หมดแล้วครับ แต่ว่าก็สามารถดู
ใช่
live streaming ได้ครับ จะเป็นเอ่อช่องทางออนไลน์ก็เห็นหน้าชัดเจน เห็นเสียงชัดเจนเอ้ยฟัง
เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เสียงชัดเจนแน่นอน
ครับใช่ครับ
แม้ว่าอาจจะผ่านพี่ตากล้องแต่เราได้เปรียบในการที่แบบว่าพี่ก้องเขาจะอยู่ข้างใกล้ๆอย่างนี้
อ๋อไม่ใกล้ขนาดนี้
ก็เห็นรูปของผมเลย
อันนั้นใกล้ไปอันนั้นใกล้ไป
อันนี้ใกล้ไปหน่อยเออ
ก็ไกลอย่างนี้เอ
อ่าเออ
อืม ซูมเข้า
ออย่าง
นั่นแหละ
มาได้ครับซูมเข้ามา
เงี้ยแต่ก็ใกล้
ใช่ใช่ใกล้มาก
ถูกไหม
สามารถซื้อได้เอ่อทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
นะคะ เอาให้ขอบคุณทั้งหกท่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้ที่ที่มานะคะ
ไม่หกท่านก็ได้ครับหกหกคน
ไม่แล้ววันนี้สตูคนเยอะมาก
เออนั่นน่ะสิ
คือเอางี้นะ วันนี้พนักงานช่องวันอะมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว ตรงเนี้ยเอออุ้ยคุณมาด้วยเหรอ โอเคแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะตัวเอง
ครับ
ครับ
เพราะอะไรอยากให้ลุ้นในนี่ Billboard Chart ทุกวันจันทร์รอบวันเรามีแบบลุ้น
อืม
Billboard Chart แล้วเดี๋ยวไปไปดูว่าเพลงอันดับหนึ่งของ Billboard Chart เนี่ยคือเพลงอะไรแล้วเดี๋ยวกลับมาเต้นด้วยกัน
ได้ครับ
โอเคไปชมกันเลยค่ะ
ได้เลย
ครับ
Billboard Chart Thailand อัปเดตชาร์ตประจำสัปดาห์ Top Thai Song อันดับ ห้า เพลงคลื่นแพรชนา
เธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
อันดับ สี่ เพลงสักวันฉันจะหายดี อิงค์วรันธร
ดาวบนฟ้าในแบบไม่เสียใจ
อันดับ สาม เพลงเพลงรัก Three Man Down
ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ
อันดับ สอง เพลงสุดแต่ใจจะไขว่คว้า Little John
มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอย
และ Top Thai Song อันดับหนึ่งได้แก่ กุหลาบ F Hero feat ก้านตองทุ่งเงิน X สรัน
มาหลอกให้ฮักแล้วน้องก็โดนเท
ของ
เฮ้ย โอ้โหเชื่อแล้ว
เฮ้ย
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งได้ไง
อันดับหนึ่ง
ใช่ใช่นะคะอ้าวฝากสุดท้ายอีกทีกับ เออไม่มีเวลาแล้วเหรอ อยากคุยนานอ่ะแต่ไม่เป็นไรไปเจอกันที่แฟนมีตแล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วเอาเรา
ครับผม
นะคะ วันนี้ขอบคุณหกหนุ่มด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ